สองหมื่นเก้า พี่น้องเพื่อเป็นข้อมูลเด้อครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางนะครับชาลูเล่อ้วนพี่น้องตัวเมียนะครับนะ ซื้อนะครับตัวผู้ก็ซื้อนะครับนะ ชาลูเล่นี่มาแรงมากนะครับนะชาลูเล่นี่มาแรงมากพี่น้อง นะครับนะ จบแล้วสามหมื่นบาท
เท่าไหร่เนี่ย
ชาลูเล่อ้วนนะครับตัวเมียนะครับยังเป็นที่ต้องการของตลาดเวียดนามนะครับ พี่น้องนะครับเอา ต้องเอาเวียดโอ้ยบ่แม่นต้องเอาชาลูเล่มาก่อนนะครับ
สองหมื่นสอง
อืมต้องเอาชาลูเล่ก่อน
เอาตัวชื่อสองหมื่นสอง
<laughs> น้ำใจน้ำใจสองละ
ไม่ร้อยสองร้อยสองร้อยสองร้อยน้ำใจรู้จักเงินร้อยสองร้อยอีกน้ำใจน้ำใจเลี้ยวน้ำใจน้ำใจร้ายแล้วไม่
สองร้อยนึง
เอาร้อยหนึ่งน้ำใจร้อยหนึ่ง
มันเยอะนี่
ตื้อสิบ
เพิ่นเอาตัวเดียวนะครับสองหมื่นหกพันห้า
ร้อยหนึ่ง โอ้ยร้อยหนึ่งโอ้ยหาได้ดักเลยเอามันทำไม
อ่าเอาตัวเดียวสองหมื่นหกพันห้า
สอง มันหกพันสาม
โอ้สองหมื่นหกพันสาม
สามร้อยสามร้อยสามร้อยไปเดี๋ยวโดนไป
อ่า
ก็นั่นแหละนั่นแหละ เอาเอา
สองหมื่นหกพันห้า
สามพันหกอ่ะเอาเท่ากันลูกเท่ากันเลย
เนี่ย
สองหมื่นหกพันห้าห้าเท่ากันเอา อุ้ยไม่ได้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 
เหลือตัวหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็มาซื้อคือเก่าแล้วครับนะเพราะบ่มี บ่มีคนซื้อดอกนะครับนอกจากเวียดนะครับนะ จังไดก็ขายให้เวียดคือเก่านะครับนะ เนี่ยชาลูเล่พี่น้อง ชาลูเล่อ้วนนะพี่น้องเด้อตัวเมียซื้อนะครับสี่ตัวนี่มีราคาทุกตัวนะครับผมถ่ายเบิ่งบรรยากาศ เนี่ยต่อรองนะครับนะเดี๋ยวผมสรุปให้กันเลยก็ได้นะครับนะ เพื่อมันเข้าใจง่ายๆกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้ให้สองหมื่น สามพันห้าตัวนี้ยังเหลือตัวเดียวที่ยังวันมีราคาเอ้ยขออภัยครับยังวันมีการซื้อขายนะครับนะ สองหมื่น สี่พันห้า สองหมื่นสามพันห้าอยู่นะครับนะ มาดูตัวที่ซื้อขายแล้วนะครับชาลูเล่อ้วนนะพี่น้องตัวเมีย นี่ตัวนี้ขายแล้วสามหมื่นนะครับสรุปให้ สามหมื่นบาทนะครับ ร้อยสี่สิบ ห้านะครับ สามหมื่นเดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้ นี่ อืม ตัวนี้สองหมื่นหกพันห้าเบิ่งถ่ายให้นี่ สองหมื่นหกพันห้า ชาลูลี่อ้วนนะพี่น้องนะงัวพวกนี้เพิ่นเอาไปขุนเนี่ยพี่น้องเอาออกไปขุนเสือไปขุนเพิ่นก็เอาของมาขายใหม่นะครับ นี่ตัวนี้สองหมื่นห้านะครับนะ ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบ นะครับ นะครับสรุปให้นะครับสรุปให้ โอ้เดี๋ยวบ่ทันได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งหลากหลายอยู่ <laughs> เพิ่งเบิ่งแต่อันบรรยากาศนะครับบรรยากาศซื้อขายแขกแล้วต่อรองอยู่มื้อนี้บ่บ่น่าจะได้พักบ่น่าจะได้นอนนะครับอ้ายเราหางัวบ่ได้นะครับนะโอ้ยเป็นตาไว้ร้อยสี่สิบห้าเบิ่งยายได้สั่งกิโลยายได้สั่งกิโลมาบ่นี่
บ่ยายบ่เคยสั่งยายเอาแต่ประมาณนะ
บ่ อืมอืมอืมอยากได้เท่าใดห้าหมื่น
ได้หากลัวหาเก้า
โอ้ร้อยสี่สิบโอ้ยร้อยห้าสิบเด้งัวงัวตัวนี้เดี๋ยวผมเบิ่งแขวให้นึงมันจักปีเลยซ้ำตอนนี้ผมเห็นฟันแท้ขึ้นคู่หนึ่งว่าสองปีบ่นี่สองคู่อยู่พี่น้องสามปี
วัวสามปีค่ะ
เนาะยายเนาะฟันแท้ขึ้นสองคู่สามปีหาเพิ่นให้เท่าไหร่นะครับเนี่ยบรรยากาศซื้อขายนะครับเวียดนามดูหนึ่งสองสามสี่อืมอยากได้หาเป็นแปดตัวนี้
อยากขายอยากขายแค่
โอ้ยมีแต่เนื้อกับเนื้อเลยพี่น้องเด้อลงดู
นั้นเป็นบรามันแน่นแบบนี้เลย
อืม
ห้าหมื่นแปด
ห้าสิบแปดงวดหลักห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักแปดเนี่ยนะครับต้องให้เวียดซื้อนะครับเพราะว่าไทยเพิ่นบ่ได้ซื้อนะครับเคียงเนื้อมันก็ซื้อหมื่นกว่าบาทนะพี่น้องนะครับนะบางทีคันพ่อขายก็ก็ต้องเชียร์ให้ขายเอาท้ายมาแล้วพี่น้องโอ้เมืองไทยอืมขายยังเขาให้เท่าไหร่ล่ะยายฮะ
สี่หมื่นเจ็ด
สี่
ห้าหมื่นเจ็ดแต่ทั้งนี้อยากได้ห้าหมื่นแปด
โอ้สี่สิบเจ็ด
สี่เจ็ดกูตะกอนมูน่ะห้าหมื่นพัน
โอ้เขาให้ตอนสูงสุดอยู่ตอนนี้ห้าหมื่นพันหกร้อยเจ็ดร้อยหกร้อยกว่าโลอยู่นะ
เหยียบไอ้นี่เหยียบหางมัน
โอ้ตัวผู้
ทำได้ทำได้
อืม ตัวผู้นะครับตัวผู้นะเดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวลงมา ลงมาใหม่ อืมฮะ โว้ย <laughs> ตกใจหมด โอ้ย แหละพ่อใหญ่ระวังเด้อใหญ่ ตาแก้วตาเป็นแหวนนี่อันตราย ยอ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  งัวตื่นพี่น้องงัวตื่นตลาด ผมบอก ตา ตาเวียนตาแก้วเดี๋ยวอันตรายเด้อพี่น้อง ยอยอยอเอาเอา งัวหนีตาย
เออผูกข้าวเดียวผูกไหม
โอ้
เออ เขามันอยู่
หาเพิ่นก็ ต้องเชื่อนะครับนะ หลายๆคนเพิ่นก็มีประสบการณ์แตกต่างกันไปนะพี่น้องนะครับ หานิ่งแล้วล่ะพอเห็นหมูเห็น อันนี้ในตลาดกันนิ่งเลย งัวบ่ปานใดพี่น้องแต่เป็นควายนี่โอ้ยอันตรายพี่น้อง ควายต้องขึ้นในรถพุ่นละ ขึ้นอยู่หลังคารถพุ่นละนะครับนะ อ่าประมาณนี้ บรรยากาศนะครับสีสัน